ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sirina Beauty Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตเทคนิคที่ติดสติกเกอร์ลอกลายน้ำนะคะ ให้ติดทนติดแน่นไม่ลอกหลุดง่ายนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนเนาะ เราก็เลยเลือกลายตรุษจีนมาเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เลือกตัวสติกเกอร์ที่เราต้องการที่จะใช้นะคะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ อันนี้เราทาสีพื้นไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกตัวสติกเกอร์ที่เราต้องการใช้ตัดออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ตัวต่อไปเอาเป็นตัวนี้ละกัน สองตัวนี้นะคะ ก็แช่น้ำค่ะ จุ่มลงไปเลยนะคะ จุ่มลงไปเลยหลังจากที่สติกเกอร์จุ่มน้ำ เอาสติกเกอร์จุ่มน้ำไปแล้วนะคะ ก็เลื่อนตัวสติกเกอร์ออกมาค่ะ อย่างนี้นะคะ วางทาบลงไปจัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อยนะคะ จัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อย ตัวสติกเกอร์ลอกลายน้ำนะคะเขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะเขาจะมีความยืดหยุ่น ดังนั้นเนี่ยเราสามารถ ดึง ให้เขาแนบ ไปกับเล็บอย่างนี้ได้นะคะมันอาจจะมี รอยนูนรอยโค้งขึ้นมา บ้างเล็กน้อยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคทำให้เขาแนบลงไปได้ค่ะ นี้นะคะวางลงไปค่ะ ขอเลื่อนตัว แปะลงมาหน่อยคือถ้ามันยังไม่แห้งนะคะถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไร ก็สามารถปรับแต่ง ขยับได้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวสติกเกอร์นะคะมันยังไม่แนบนะมันยังไม่แนบ กดลงไป ถ้ามันยังมีน้ำอยู่ข้างใต้สติกเกอร์นะคะมันจะเป็นปัญหา ให้ทำให้สติกเกอร์เนี่ยหลุดลอกง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยเรามีเทคนิคค่ะการไล่น้ำนะคะและฟองอากาศออกให้หมดนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เอาพู่กันนะคะ แตะ น้ำยาล้างเล็บนะคะน้ำยาล้างเล็บกับน้ำยาถอดสีเจลน้ำยาถอดเล็บไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะมันคนละตัวนะคะหลายๆคนบางทีมาที่ร้านบอกพี่คะซื้อน้ำยาล้างเล็บ ถ้าคุณบอกว่าคุณซื้อน้ำยาล้างเล็บคุณจะได้น้ำยาล้างเล็บออกไปนะคะคือน้ำยาล้างเล็บคือน้ำยาที่ล้างสีธรรมดานะคะล้างสีที่ไม่ใช่สีเจลนะคะ แต่น้ำยาถอดสีเจลน้ำยาถอดเล็บน้ำยาถอด PVC น้ำยาถอดเจลน้ำยาถอดอะคริลิกนั่นคือเขาเรียกว่าน้ำยาถอดนะคะน้ำยาถอดสีเจลน้ำยาถอดอะคริลิกนะคะ อันนี้คือน้ำยาล้างเล็บนะคะน้ำยาล้างสีธรรมดานะคะสามารถใช้ล้างพู่กันสามารถใช้ เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือทั่วไปได้นะคะ พอเราวาง สติกเกอร์ลอกลายน้ำได้ลักษณะนี้นะคะจะยังเห็นว่าเขาจะยังมีความที่ไม่แนบนะคะยัง นูนๆป่องๆนะคะ เราเอาน้ำพู่กันค่ะจุ่มลงไป กดจุ่มลงไปนะคะแล้วก็ ใช้พู่กันแตะ เห็นไหมคะ เขาจะ แนบลงไปนะคะ คือทำให้เหมือนเขากึ่งละลายอะค่ะกึ่งละลายแต่ยังไม่ละลายนะ นี่คือการไล่น้ำแล้วก็ไล่ลมไล่ฟองอากาศที่อยู่ใต้สติกเกอร์นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนแค่เขาให้เขากึ่งละลายแค่เกือบละลายนะไม่ใช่ละลายนะละลายนี่คือหลุดออกไปเลยนะจ๊ะ นี่คือแค่ทำให้เขาแค่กึ่งละลายเฉยๆนะคะนิ่ม เนี่ยค่ะ สีของเขานะคะก็จะแนบลงไปกับสีเจลเลยนะคะเรียบเนียนแนบสนิทลงไปเลยนะคะ รอให้น้ำยาแห้งสักเล็กน้อยนะคะ อย่าลูบแรงนะลูบแรงสติกเกอร์ขาดนะคะสติกเกอร์ขาดออกมานี่คือเขาจะนิ่มมากนะคะเหมือนแบบกึ่งละลายแนบไปกับสีเจลของเราแล้วนะคะรอให้เขาแห้งสักพักหนึ่งค่ะรอให้เขาแห้งสักพักหนึ่ง มีขนอะไรติดตรงนี้ หลังจากที่น้ำยาเขาแห้งนะคะเนี่ยค่ะ พอเราแตะน้ำยาละลายสี น้ำยา ล้างสีเล็บนะคะลงไปเนี่ยตัวสติกเกอร์ลอกลายเขาจะเหมือนกึ่งละลายนะคะยังไม่ให้ละลายสักทีเดียวนะเหมือนแค่แตะให้เขากึ่งละลายแล้วเขาก็จะแนบเป็นเนื้อเดียวลงไปกับ ตัวเล็บของเรานะคะ รอให้น้ำยาเขาละลายสักแป๊บหนึ่งรอให้น้ำยาเขาแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งนะคะว่าเราจะแต่งอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะคะ ตัว เทศกาลวันเทศกาลตรุษจีนเนาะสีที่จะขาดไม่ได้ก็สีแดงสีทองอะไรประมาณนี้นะคะเราก็เดี๋ยวเราจะแต่ง สี แดงนะคะ ให้ balance กันทั้งสองข้างเนาะ มีลักษณะนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะเข้าอบให้สีแห้งนะคะ เข้าอบให้สีแห้ง คือตัวสติกเกอร์ลอกลายน้ำนะคะ ถ้าเราไม่ไล่น้ำที่อยู่ใต้สติกเกอร์ หรือว่าฟองอากาศฟองน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านใต้ของสติกเกอร์ออกให้หมดนะคะ มันจะเป็นสาเหตุให้สติกเกอร์นะคะหลุดได้ง่ายหลังจากที่เรา top coat ไปแล้วนะคะ คือมันจะมี ลมหรือโพรงอากาศอยู่ใต้สติกเกอร์นะคะมันเวลาลูกค้าไปข่วนไปขูดไปขีดโดนอะไรนะคะหลุดได้ง่ายๆนะคะดังนั้นให้ใช้วิธีนี้นะคะแนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้เลยนะคะสติกเกอร์จะติดทนติดเนียนแล้วก็ติดแน่นทนนานนะคะเนียนเรียบนะคะแน่นอนรับประกันนะคะเพราะว่าอันนี้ทำมานานแล้วนะคะใช้เทคนิคนี้มานานนะคะ หลายๆคนจะเจอปัญหาเนาะจะเจอปัญหาแต่ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะดูคลิปนี้แล้วได้คำตอบแน่นอนนะคะ เดี๋ยว เราจะมีการ แต่ง เส้นสีทองอีกนิดๆหน่อยๆนะคะเราก็ ลง top matte ค่ะทา top coat นะคะ top matte นะคะ matte top coat เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ทำให้สีด้านอย่างเดียวนะมัน ใช้ งานได้หลากหลายเนาะใช้งานได้หลากหลายนะคะ จากที่เราลง matte top coat ไปเข้าอบนะคะ ตรงนี้ แต้มตรงนี้อีกนิดหน่อยไม่โดน เรียบร้อย ก็จะเป็นตัว gel liner นะคะ gel liner นะคะตัว foil liner นั่นเองนะคะสำหรับลากเส้น โดยเฉพาะนะคะสำหรับลากเส้นสีทองโดยเฉพาะ หลังจากที่เราทา matte top coat ออกมาแล้วนะคะอบแห้งแล้วเราก็จะมา เดินเส้น ตัว foil liner gel กันค่ะ ตัว foil liner gel นะคะตัวเนื้อของเขาเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีทองนะคะแต่สีจริงๆแล้วมีทั้งหมด3สีนะคะมีสีทองสีเงินแล้วก็สีดำนะคะ คือถ้าใช้แค่ตัว foil liner อย่างเดียวตัวสีของเขาเองเลยเนี่ย มันก็จะได้เป็นเส้น metallic สีทองอยู่แล้วนะคะ แต่คือ เวลาเราใช้คู่กับฟอยล์นะคะ คือมันจะไม่ใช่แค่แบบเส้น metallic อะมันจะออกแบบสีโครเมียม สีสแตนเลสแบบ ชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งสีเจล metallic เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้แบบนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้แบบนี้ อันนี้มันจะทำให้งานของเราดู เพิ่มมูลค่าดูแพงขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเดินเส้นแล้วนะ เดินเส้นแล้ว อบค่ะ หลังจากที่เราอบแห้งออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีของเขาจะได้แค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ ฟอยล์ให้ดูนะคะ ว่าสีเขาจะ ทองวาวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ได้อย่างนี้เลยนะคะ ได้อย่างนี้เลย เปรียบเทียบกับอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ความวาวของเขานะคะ จะชัดเจนมาก นี่ค่ะ เปรียบเทียบกับอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ ดูชัดๆ เอาใกล้ๆกันเลยนะ อันนี้คือทำ นี่เห็นไหม เส้นด้านบนนี่คือแปะฟอยล์ข้างล่างนี่คือแค่สีแมททัลลิกธรรมดา เห็นไหมคะว่าสีเขาต่างกันนะคะ สีเขาต่างกัน มันจะทำให้งานของเรา มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วก็ทา top coat ก็เป็นอันเสร็จงานนะคะ ก็เป็นอันเสร็จงานของเราแล้ว ใคร ที่ มีปัญหา ติด ตัวสติกเกอร์ลอกลายน้ำไม่แนบนะคะ หรือว่าหลุดล่อนง่ายนะคะ ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ลองทำวิธีนี้ดู แก้ปัญหาสติกเกอร์หลุดง่ายได้แน่นอนนะคะ แก้ปัญหานี้ได้แน่นอน การที่ยังมีน้ำนะคะ หรือลมหรือฟองอากาศอยู่ใต้สติกเกอร์นะคะ มันจะเป็นปัญหาก่อให้สติกเกอร์เนี่ยหลุด ร่อนนะคะ ออกมาได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนียนนะคะ เนียนเลยนะคะ เนียน สำหรับวันนี้ก็ ให้ความรู้เกร็ดเทคนิคเล็กๆน้อยๆกันไปเท่านี้นะคะ ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ ลากันไปก่อนกับช่อง Sirina Beauty บ๊ายบาย